สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาน้องเปิ้ลค่ะท่านผู้ชมตามเสียงเรียกร้องของ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะกะว่าให้มาตามน้องเปิ้ลแหน่ในโค้งสุดท้ายเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แอดก็บ่รอช้าล่ะค่ะก็ฟ้าวเดินทางมาหาน้องเปิ้ลเลยเป็นจั่งใดอีหล่าความเคลื่อนไหวความฝันเฮา
ความฝัน ไอ้ วันอาทิตย์ก่อนหนูมีโอกาสได้ไปวัดหลวงปู่สวงเนาะค่ะ
ค่ะ
พอดีหนูนำหาไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้นักกษัตริย์ปีเกิดหนูเกิดปีมะเส็งน่ะค่ะ ซึ่งเป็นปี ปีงูเหล็ก แล้วของลูกสาวปีเถาะปีกระต่าย หนูย่างหาอ้อมหลวงปู่สวงจนว่าอ้อมหาทุกร้านบ่ไอ้ บ่ได้ร้านพู้นสุดสุดพู้นค่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยให้พรว่ามานี่พ่อสิ อั่น พ่อสิ อั่น อวยพรให้เพิ่นว่าบ่ บ่ต้องมี เอาค่าครูค่าคายใส่ค่ายพ่อค่ายยี่สิบสี่บาท แล้วก็ว่า ไอ้คุณครูบาอาจารย์เอ้ยนี่เด้อ เพิ่นก็มีไอ้คาถาท่องเพิ่นอยู่นั่นล่ะค่ะ หนูก็เลยเก็บดอกไม้ใส่นั่นห้าคู่ เพิ่นเลยว่าเจ้าของเพิ่นมาฮอดเจ้าของเพิ่นมาถึงแล้ว เพิ่นมานำของเพิ่นแล้ว ไอ้เพิ่นมาฮอดมาหยังแล้ว อั่น รางวัลที่หนึ่งอยู่ในไอ้กระเป๋าอีนางคนนี้เด้อนะคะ เพิ่นบอกจั่งซี้นะคะ เพิ่นอวยพรให้
อืม
บัดนี้หนู หนูไปนำหาจนว่านะคะ นำ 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 เพราะว่าหลวงปู่สวงสิมีคนขายไอ้ของวัตถุมงคลไว้หลาย แต่ว่ามันสิบ่มีไอ้กระต่ายกับไอ้งูเหล็กนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นปีหนูเกิดนะคะ กับลูกสาว
อืมค่ะ
หนูว่ากับลูกสาวย่างตากแดดหาจนว่า ไปได้ร้านสุดท้าย
ค่ะ
เพิ่นก็เลยอันนี้ให้
ค่ะ
หนูก็เลยไปบูชาธูปค่ะ บัดทีนี้หนูก็เลยขอจุด จุดธูปหนูก็จุด หนูก็ใส่ข้าวสารหนูก็เอาไปจุด ได้มาหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะ ในธูปมันหนึ่งหนึ่งเก้า บัดทีนี้ไอ้ก่อนหลวงปู่แสงเพิ่นสิมรณภาพเนาะค่ะ พอดีแฟนเคยพาไปตั้งแต่ ตั้งแต่หลายปีก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็เลย หลายปีก่อน เพราะว่าแฟนเพิ่นสิเคยเป็น เพิ่นเคยบวชมาก่อน เพิ่นสิรู้ว่าพระใดดีพระใดดังเพิ่นสิพาไปไหว้จั่งซี้นะคะ
อืม
บัด บัด บัดเพิ่นก็เลย มันก็เลยไอ้เพิ่นก็เลยเปิดเบิ่งไสหลวงปู่แสงเพิ่นมรณะจั่งใด ไอ้แฟนเล่าให้ฟังไอ้ในโทรศัพท์จั่งซี้นะค่ะ พอดีหนูก็เลยมาฝัน มาฝันว่าแม่ขาวนั่น ฝันเห็นแม่ขาวหนูก็บ่รู้หรอกว่าเป็นไผ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ขาวห่มขาวมาน่ะค่ะ จ่าป้อ
ค่ะ
ไอ้บัดนี้เพิ่นก็เลยยื่นไอ้ลอตเตอรี่ให้หนู เลขท้ายมันก็ตัวเดียวกันกับเลขหนูจุดกับหลวงปู่สวงบัดนี้ หนึ่งหนึ่งเก้าคือกันพี่น้อง หนูก็บ่รู้คือกันแล้วก็ลองเสี่ยงเบิ่งนะคะพี่น้อง ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้มีโชคซุคนล่ะค่ะ
ก็
แต่ว่าหนูก็ฝันได้จั่งใดมันจั่งสิคล้ายกันคือกันคักแท้นะพี่น้อง
จั่งใดตัวเลขมันคือสิมาคือกันคักแท้เนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ นี่ นี่คือหนูงง
อื
หนูก็เลยซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อเบอร์ทองเรียบร้อยคือกัน
ม โอ้ค่ะๆอันน้องเปิ้ลฝันเห็นแม่ขาวนี่เพิ่นใส่ชุดสีขาวบ่น้องเปิ้ล
ค่ะ เพิ่นใส่ชุดห่มขาวเบิดเลยค่ะจ่าป้อ แล้วเพิ่นก็ไอ้โกะ
อื ม
โกนผมนำ คือ คือเพิ่นเป็นแม่ขาวไปแล้วนะคะ
โอ้ เพิ่นเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นมาบอกบ่
เพิ่นเพิ่นมาบอกหนูแบบหนูบังเอิญไปฝันได้อยู่เห็นวัดร้างอยู่ไสบุเห็นเลากวาดควกๆอยู่หนูเลยไปนมัสการเพิ่น
อืม
โอ้เอ้าไอ้อีหลานนักบุญมาฮอดแล้วเพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะค่ะ
อืม
หนูก็ใส่เสื้อขาวตัวนี้ล่ะไป
โอ
ปรากฏในความฝันเมื่อคืนน่ะค่ะมันมา
้ ค่ะ
หนูก็เลยกราบเลาเลาก็เลยเอาลอตเตอรี่ให้หนูหนูก็เห็นหนูจำได้แต่เลขท้ายพี่น้องหนูหนูตื่นก่อน
อื
เพราะว่าหนูต้องลุกนึ่งข้าวมันไอ้มันไก่มันขันนะพี่น้องมันก็เลยตื่นหนูก็จำได้แต่ตัวท้ายมันหนึ่งหนึ่งเก้าคือกันแต่ว่ามันก็บังเอิญเป็นเป็นไอ้เป็นหนึ่งหนึ่งเก้านี่แฟนหนูว่าไปไอ้เป็นไอ้เวลาที่หลวงปู่แสงเพิ่นมรณภาพแฟนหนูเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพราะว่าเพิ่นสิมักฟังธรรมะธัมโมไอ้หลวงปู่ใดดีดีเพิ่นสิฟังการมรณภาพต่างๆจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็เคยพาไปนมัสการเพิ่นมาก่อนนะคะ
ม ค่ะ อื มค่ะ อ๋อค่ะ
หลายปีแล้วค่ะประมาณสองปีคืนหลังค่ะจ่าป้อ
อ๋อ อื
สิไปหาหลวงปู่แสง
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมรณภาพบ่มีโอกาสได้ไปค่ะเพราะว่ามันเนื่องด้วยแฟนต้องทำงานหนูก็ไปบ่ถึงค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ต้องให้แฟนพาไปจั่งซี้นะ แต่ว่าหนูก็แปลกแปลกมันก็จะเข้าเลขหลวงปู่แสงได้วิธีใดหนึ่งเก้านี่เนาะ
อืม ค่ะ
แฟนหนูเพิ่นก็มึงเพิ่นก็เสิร์ชเบิ่งของเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นว่าไอ้มรณภาพไอ้เวลาเท่านั้นเท่านี้เลาว่าเอ้ามันคือสิเข้ากับเลขตัวแท้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อื
หนูก็เลยว่าหนูบ่รู้
ม ค่ะ
พอดีแม่ขาวเพิ่นก็ให้หนูมาจั่งซี้นะจ่าป้อเพิ่นก็เลยยื่นลอตเตอรี่ให้หนูหนูบ่รู้ว่าเลขหน้ามันตัวใดหนูจำได้แต่เลขท้าย
อืมค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
โอ
บัดนี้หนูก็ซื้อลอตเตอ้รี่บ่ทันได้พี่น้องมันบ่มี
อื
หนูก็ซื้อแต่เบอร์ทองไว้กับกับเบอร์เงินนำหมู่ไว้จั่งซี้นะ
ม ค่ะค่ะ โอ๊ย ค่ะท่านผู้ชมก็มันจักเป็นเรื่องบังเอิญอิหยังเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ จ้า
ไปวัดหลวงปู่สวงนี่ไป ไปได้จักมื้อแล้วน้องเปิ้น
หนูไปหว่างอะได้อาทิตย์ที่แล้วจ้ะประมาณได้
โอ้
ได้อาทิตย์กว่าๆน่ะค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยไปบูชาธูปมานำนำนะจ้ะ
อืม ก็มาจุด
ก็ไปทำบุญทำหยังหลายอย่าง
มาจุดเลขธูป
จ้ะมาจุดเลขธูป
ได้ หนึ่งหนึ่งเก้า
จ้ะ
บาดนี้ก็มาฝันอีก
จ้ะฝันว่าแม่ขาวเลาเอาลอตเตอรี่ให้จำได้แต่เลขท้ายหนึ่งหนึ่งเก้าคือเก่า
อ๋อ
หนูไปกราบนมัสการเพิ่นเห็นเพิ่นกวาดลานวัดอยู่จั่งซี้นะค่ะมันมันก็เป็นวัดร้างๆหนูก็บ่รู้ว่าวัดใด
อืม วัดร้าง ๆ วัดเก่า ๆ ว่าซั้นสา
ค่ะเป็นวัดเก่าเก่าคือสิบ่ค่อยมีคนอยู่ปรากฏว่ามีเห็นแต่เลาคนเดียวนะจ้ะ
อืม ค่ะ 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 บาดนี้ก็มี
อืม
เอฟ ซี ถามมาอยู่เนาะน้องเปิ้นสำหรับตัวเลข
จ้ะ จ้ะ
ตัวเลขตัวเก่าที่เราปล่อยไปในคลิปก่อนว่าที่แม่มาบอกนั่น หกหกเก้า ก็ผ่านมาแล้วเป็นจั่งใดน้องเปิ้น
เออ
เป็นตาตามอีกบ่หรือจั่งใด
ตอนนี้ก็ก็เป็นตาตามอยู่ค่ะเพราะว่ามันเลขแม่มันสิบะไว้อยู่งวดหนึ่งจ้ะ
อืม เลขแม่ของน้องเปิ้นนี่สิเว้นไว้อยู่งวดหนึ่ง
จ้ะมันสิบะไว้งวดหนึ่งมันสิมาออกงวดหนึ่ง
อื มค่ะท่านผู้ชม
จั่งซี้ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้า
ค่ะน้องเปิ้น
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอ้ย
แม
ส่ว่นบุคคลค่ะคือความเชื่อนะคะ
นค่ะ
ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
แม่นน้องเปิ้น ค่ะแล้วบัดนี้เราก็บ่รู้เนาะน้องเปิ้นเนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ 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 เพราะว่ามันเป็นของมีฮากนะจ่าป้อ
แม่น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 ค่ะก็
หนูก็บ่รู้คือกัน แต่ว่า เออในความฝันหนูบ่ปิดบังหรอกค่ะ หนูอยากโปรดอยากผายคนน่ะค่ะ
ค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณน้องเปิ้ลหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ช่องจ่าป้อเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามไถ่มาตลอดว่าให้ติดตามน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มามื้อนี้ก็น้องเปิ้ลก็ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมก็
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะน้องเปิ้ลเนาะเพราะว่า
ค่ะ เป็นไปได้หนูก็อยากให้ถูกซุคนน่ะค่ะที่ดู
แม่ นค่ะแม่นๆๆๆ
หนูอยาก หนูอยากช่วยคนทุกข์ได้ยากนะค่ะคนตกทุกข์ได้ยาก
แม่น แม่นค่ะน้องเปิ้ล
คือบางคนที่ถูกนำหนูแต่งวดเจ็ดสองเนาะจ่าป้อเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ว่าไอ้ โอ๊ย ไอ้ บางคนอยู่ขอนแก่นลุงทุนน้อย ลุงบ่มีรถจะกลับบ้าน บ่มีค่ารถกลับบ้าน เพิ่นถูกนำหนูเพิ่นก็มีรถกลับบ้าน นั่นมีคุณค่าทางจิตใจของหนูค่ะ
อื
มันมากกว่าคนตายคือจิตใจน่ะค่ะ
มค่ะ ค่ะค่ะค่ะสา
เพราะว่า หนูเป็นคนให้หนูมีคุณค่าทางจิตใจน่ะค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้รับเพิ่นก็สิ สำหรับผู้รับเพิ่นก็ได้เดินทางกลับบ้านเพิ่นโดยสวัสดิภาพน่ะค่ะ
อืมค่ะ
นั่นคือความ ความ ไอ้ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของ ของหนูมากกว่าเงินตราค่ะพี่น้อง
ค่ะค่ะโอ้ยสาธุน้องเปิ้ลงวดนี้ขอให้เข้าเนาะน้องเปิ้ลเนาะสำหรับตัวเลขของน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ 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 แต่ว่าของแม่น่ะมัน มันอยากบ๊าไว้งวดหนึ่งจ้ะป้อ
อืมค่ะ
ของแม่เพิ่นสิอยากบ๊าไว้อยู่งวดหนึ่งอยู่
ค่ะค่ะส่วนตัวเลขของพ่อใหญ่ที่เปิดถ้ำออกเห็นตัวเลขนั่นตัวเลขตัวใดก็รึน้องเปิ้ล
มึงในคลิปหนูก็ หนูก็ลืมเหมือนกันนะบางเทื่อ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่า
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเว้านำเรื่องความฝันเนาะน้องเปิ้ลเนาะเราก็ฝันไปนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เป็นไปได้หนูอยากให้ถูกซุคนล่ะค่ะ
ก็
ในช่องจ่าป้อถูกสามโตพู้นล่ะ
ค่ะค่ะโอ้ยสาธุสาธุเนาะน้องเปิ้ลเนาะอวยพร
เออ ค่ะ จ้ะหนูก็อยากโปรดอยากผายซุคนนะค่ะ หนูบ่แพงไว้ดอกความฝันค่ะ
สาธุสาธุเด้อน้องเปิ้ลอวยพรให้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เฮาแหน่น้องเปิ้ล
ค่ะ ขอให้ถูกเลขซุผู้ซุคนเด้อค่ะ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นขอได้เงินแสน แบมือขึ้นขอได้แก้วมณีโชคซุผู้ซุคนเด้อค่ะ
สาธุ
มั่นหมานร่ำรวยเฮงๆซุคนเด้อค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุเนาะน้องเปิ้นเนาะค่ะ
ค่ะ คันเอฟ ซี ถูกหนูก็ดีใจนำจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะจ่าป้อ
ค่ะขอบคุณน้องเปิ้ลเด้อค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจั่งใดกลับไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้ลเนาะค่ะเนาะตัวเลขของน้องเปิ้ลเจ็ดสองสามนี่สิเป็นเรื่องราวความฝันในคลิปก่อนเด้อค่ะน้องเปิ้ลเพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่เพิ่นค่ะนั่งเฝ้าอยู่ปากถ้ำค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เปิดถ้ำออกบอกเลขเป็นตัวเลขก็คือเจ็ดสองสามเนาะค่ะเนาะในฝาผนังถ้ำค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขเจ็ดสองสามค่ะมาในงวดนี้น้องเปิ้ลเพิ่นก็ได้ไปทำบุญเนาะค่ะเนาะอยู่วัดหลวงปู่สวงค่ะก็ได้บูชาธูปมาเนาะค่ะเนาะก็มาจุดธูปได้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมก็
ค่ะ ค่ะ
พอมาจุดธูปได้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วลบมาเรือนน้องเปิ้นมาฝันค่ะท่านผู้ชม เห็นผู้หญิงผู้เฒ่าใส่ชุดขาวเนาะค่ะเนาะนุ่งขาวห่มขาวค่ะ กวาดใบไม้อยู่ในวัดเก่าๆวัดห่างๆนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บอกเลขน้องเปิ้นเอาลอตเตอรี่ให้น้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้นเพิ่นก็จำได้แต่เลขท้ายค่ะ เลขท้ายนั่นก็มาเข้ากันกับเลขธูปของน้องเปิ้นพอดีค่ะท่านผู้ชมก็เป็นความบังเอิญเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ตัวเลขที่ได้ก็หนึ่งหนึ่งเก้าคือกันค่ะท่านผู้ชมก็สองตัวก็เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชม พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขของน้องเปิ้นค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเด้อค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ